โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่านี่ครับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิว mod Minecraft PE ศูนย์จุดหนึ่งสี่จุดศูนย์ อีกแล้วนะครับอ่าวันนี้ครับ mod ที่ผมนำมารีวิวครับก็คือ mod Ben สิบ นะครับอ่าเราจะมาปกป้องโลกกันนะครับอ่าเป็นเอเลี่ยนนะครับโอเคก็จะเป็น mod Ben สิบ นะครับที่เคยรีวิวตอน ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับอ่านี่ก็นี่ครับจะคล้ายๆกันเลยครับนี่ก็จะมีนาฬิกา Omnitrix นะครับอ่าหกสิบสี่อันเลยแล้ว <laughs> เสกมาเสกผิดครับอ่าที่จริงเสกมาอันเดียวก็ได้ครับเนี่ยแต่หนึ่งเดี๋ยวเอาอันเดียวดีกว่า อันหนึ่งเดี๋ยวเสกใหม่เออเอาอันเดียวดีกว่าเนาะมันจะได้แบบปกติมันก็ต้องใช้อันเดียว <laughs> อันนี้มาหกสิบสี่อันอ่าแล้วก็เออนี่รู้สึกว่ามีวิธีการ craft ด้วยใช่ป่ะนี่ครับใช้มรกต หกอันนะครับแล้วก็โค โคใช่ป่ะเนี่ยหรือ charcoal coal ใช่ป่ะอ่าน่าจะ coal ครับอีกสามอันนะครับนี่มาวางแบบนี้อ่ะแล้วก็จะ craft ได้ครับนี่โอเคก็ mod นี้ครับวิธีการเล่นนะครับก็คือให้เราถือ Omnitrix นะครับอ่าแล้วก็ให้กดลงพื้นนะครับกดลงพื้น นี่แบบนี้ครับมันก็จะมีให้เลือก เป็นเอเลี่ยนต่างๆครับทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกไม่ใช่ละสี่ห้าหกตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับอ่าทั้งหมดหกตัวครับอ่ามันยังใช้ได้ไม่ครบเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้ครับตัวอื่นเขาอาจจะไม่ได้ทำมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับโอเคก็นี่ครับให้เราเลือกเลยครับนี่สมมุติเราจะเลือก Diamond Head โอเคใช่ป่ะเรียกถูกไปได้นี่ครับมันจะมีเสียงเลยครับเสียงแปลงร่าง อ่า มีเสียงแปลงร่างเลยครับอ่าเป็นไงล่ะแล้วก็จะมีเนี่ยครับติดสถานะต่างๆครับตามความสามารถของตัวมันนะครับอันนี้ อะไร Diamond Head ก็น่าจะเนี่ยประมาณวิ่งเร็วกระโดดทรงกระโดดสูงนะครับป้องกันเยอะอะไรแบบนี้ครับโอเคก็จะติดสถานะตามนี้นะครับโอเคแล้วก็ตรงกลางครับนี่เห็นเปลี่ยนสีไหมเมื่อกี้เป็นสีเขียวอันนี้เป็นสีเหลืองแล้วอ่ามันเป็นแถบสถานะนะครับเพราะว่า ปกตินาฬิกามันก็ต้องมีวันหมดใช่ไหมล่ะแบบแปลงร่างนานไม่ได้เลยครับมันมีจำกัดเลยนะครับนี่เริ่มหมดแล้วสีแดงนี่หมดแล้วโอ้หมดแล้วนี่โอเคนี่ครับพอหมดนี่นาฬิกาก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะเออแบบนี้ครับอ่าลองดูตัวอื่น อย่างเช่นอย่างเช่น ตัวนี้ไม่เล็กนะเวลาแปลงร่าง <laughs> เดี๋ยวบางคนอาจจะคิดว่ามันจะตัวเล็กลงเลยเนี่ยครับอู้ยเสียงแปลงร่างนี่หนวกหูมากเลยใส่หูฟังเนี่ยอือ อ่าอันนี้ก็ติดเหมือนคล้ายๆกันเลยแต่อันนี้มี อะไรไม่รู้ครับ Operation ชั่นเนี่ยเออโอเคก็นี่เดี๋ยวลองตัวอื่นดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวรอให้มันหมดก่อนเนาะแป๊บนึงครับอ่ามันก็จะรู้สึกว่ามันประมาณหนึ่งนาทีหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจครับไม่ได้ลองนับดูอืมแป๊บนึงครับเกือบหมดแล้วเดี๋ยวลองตัวอื่น แล้วก็เนี่ยครับ พวกชุดอันนี้มันก็ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เพราะว่า มันจะ เนี่ย มันจะมาใส่ มันจะมาใส่ตอนเราแปลงร่างครับ นี่ เช่นเราแปลงร่างเป็นตัว ตัวนี้ อ่า Accelerate ใช่ป่ะนี่ มันก็จะมีชุดมานะครับ แบบนี้ครับ อ่า ไม่ต้องไป แบบหนึ่ง เพลงนี่ดังจังเลย ไม่ต้องไปสนใจใน Too Many Items นะครับ ว่ามันมีชุดอะไรบ้างนี่ครับ เวลาแปลงร่างครับ ชุดมันจะใส่ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค แค่นี้เองครับ โอ้ย อันนี้กระโดดสูงจังวะแป๊บนึง มันก็ต้องมีวิ่งเร็วเนาะ Accelerate โอ้ วิ่งเร็ว โอเคครับ ก็ สำหรับ mod นี้นะครับ ก็วิธีการลงนะครับ ก็ ลงค่อนข้างง่ายครับ ให้โหลดไฟล์มานะครับ อ่า มันจะมีทั้งหมด สองไฟล์ครับ ไฟล์แรกจะเป็นไฟล์ mod นะครับ อ่า ไฟล์ที่สองครับ จะเป็นไฟล์ texture pack นะครับ อ่า พอโหลดมาปั๊บนะครับ โหลดมาทั้งสองอันแล้วก็ให้เราครับ กดประแจครับ อ่า แล้วกด Launcher Option โอเค แล้วก็ให้เราครับ กดเปิดตรง texture pack นะครับ อ่า นี่ครับ ตรงนี้ อ่า กดเปิด กดเปิด เออ แล้วก็กดเข้าไปครับ อ่า เดี๋ยว ตอนแรกยังไม่มีเลยใช่ไหมล่ะ ให้เรากด select ครับ อ่า แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ อันนี้จะเป็นไฟล์ texture pack นะครับ โอเค ก็นี่จะชื่อนี้ครับ Textura เหรอ Textura Mod Ben สิบ นะครับ อ่า dot zip โอเค กดไปครับ นี่ก็จะลงได้แล้ว อ่า แล้วกด back ครับ แล้วก็ให้มากดเปิดตรง enable mod P E six script support นะครับ โอเค แล้วก็กดเข้าไปครับ อ่า ตอนแรกจะยังไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ ให้เรากด import นะครับ กด local storage โอเค แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ ก็คือไฟล์ mod นั่นแหละครับ นี่จะชื่อนี้ Ben สิบ Mod Beta นะครับ อ่า เป็นเวอร์ชัน Beta อีกแล้ว เวอร์ชันหนึ่งนะครับ อ่า by Blast Blaster อ่า .js นะครับ โอเค กดไปครับ นี่ก็ลง mod ได้แล้ว อ่า แล้วก็แป๊บนึง บางคนอาจจะสงสัยเห็นว่าทำไมผมมีตัว M ขึ้นอยู่ข้างๆครับ ก็คือ Mod Too Many Items นะครับ ก็ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็ไปศึกษาดูวิธีการลงได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ เขียนว่าลิงก์ mod ตัว M อะไรแบบนี้ครับ อ่า ลิงก์ mod เสกของ ลิงก์ mod ตัว M อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ก็ไปดูได้ครับ ท้าย เอ้ย ใต้คลิปนะครับ อ่า ใน description นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับ mod นี้นะครับ ใครชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย อ่า